การประชุม GBC สมัยพิเศษระหว่างไทยกับกัมพูชาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเสร็จสิ้นลงไปเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นหรือ สิบสี่นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยนะครับ ผมสรุปสาระสำคัญจากการแถลงของประธาน GBC ฝ่ายไทย ข้อแรกก็คือทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องกันในการหยุดยิงอย่างเคร่งครัด คงกำลังไว้ที่เดิมไม่เสริมกำลังเพิ่มเติมนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือการจัดตั้งคณะผู้ตรวจสอบผู้สังเกตการณ์เฉพาะชาติสมาชิกอาเซียนในการลงพื้นที่ตรวจสอบตามแนวชายแดนอย่างสม่ำเสมอ ประเด็นที่สามคือทั้งสองฝ่ายจะไม่ยั่วยุไม่เผยแพร่ข้อมูลเท็จ แล้วก็เสริมสร้างบรรยากาศในการพูดคุยกันครับ ประเด็นที่สี่คือการรักษากฎหมายด้านมนุษยธรรมระหว่างประเทศนะครับ เน้นไปที่การส่งกลับร่างผู้เสียชีวิตและเฉลยศึก ประเด็นสุดท้ายก็คือการรักษาช่องทางการสื่อสารกันของทั้งสองฝ่ายเอาไว้ต่อไปหลังจากนี้ สอง สัปดาห์จะมีการพูดคุยในกรอบของ อาร์ บี ซี ระดับแม่ทัพภาคและอีกหนึ่งเดือนจะกลับมาพูดคุยกันในกรอบ GBC อีกครั้งหนึ่ง โดยกัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพ